อยู่ตรงนี้แต่ผมขอ
Thank you thank you
คือทำเพื่ออะไร
โอ้ ยมันก็น่าเกลียดเกินไอ้เรื่องนี้
ดูไอ้พิซซ่าเนี่ย พิซซ่าเป็นตัวอย่าง
ฮิว
อย่าเป็นปิกาจู
ไอตัวปัญหาก่อนเลย
เอ อ
They've pushed through four wedges of cheese.
ให้เปิด
อ่ะเอาเวลให้
อิตาลีขยัน
อ้าวโต
ไอสลัด
ตาย
ขอบคุณ
ผัก
ไอโตกก็ตายอีกต่างหาก
โตเราจะปาว่าวนะ แต่นายรับเราซึ้งน้ำใจ
แป๊บแป๊บทวงเวลาให้สักนิด
เราซึ้งนายมาก
ซึ้งใจเกิน มึงดู
โตเราซึ้งน้ำใจ
A mouse
มึงดู
ในนาย
has been
อัศนวย
มากที่นาย
eliminated.
ดูก่อนนี่
อุตส่าห์รับน้ำแข็งของเราอะ
มึงดูอัศนวยซะก่อน
โปเกมอน โปเกมอนบีมานาคางู
อย่าโวยถอย
กาดิโย
ไม่น่าจะทัน
โนโนดู
ไม่น่าจะทันนะตายแล้วด้วย
มอนโปเกมอนปิกาแววคางูโปกากาดิโย
เพลงหาอะไรมึง
โยโยโปเกมอน
เพลงหาอะไรมึง
สกิล
โอ้ยเพลง
ทวงเวลา
มันวางได้เหรอ
จ้า เร็วเร็วเร็วโยนเร็วโยนเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บเดียวสักครู่
โปเกมอนโปเกมอนบีบมะนาว
หรือไปเปล่ามีปืน
A mouse has been
ฆ่า
มันมี
rescued.
งูโดนาดาดี
ปืน
เลือดกูเยอะ
นาโดโด
ทำหาอะไรกูไม่ได้
โปเกมอนโปเกมอนบีบมะนาวฆ่างูโดนาดาดี
วันนี้พี่ไม่กินข้าวหรอกลูก
ป่วยอยู่ในห้องแล้ว
ไอสลัดผักเอ้ย
ไอต่อก็ตายแล้วจะฟันเขาอีกเนาะ
มันเป็นสลัด เอ้ยเอ้ย
โอ้คอมโบอ่ะยัด
อายามเดคุณอะ
อ้าวเฮ้ย
โด
สุดเกิน
เฮ้ย นี่มัน โดนแกเอ็กเซ่
แบบว่า
เอาเฮ้ยกีตาร์ไม่ต่อเนื่อง
ไม่ไม่ได้โดนแกง
ไอโตไม่ได้เติมเลือดนี่เนาะ
ของดีสินะ ไม่แน่ เป็นเทคนิคอีกแบบ
ช่วยไม่ได้
ระบำดาบทวงเวลา
มึงกูมีกูมีไอ้นี่เลือดฟรี อ้าว
คงไม่ต้องถามสิ อ้าอย่า
A mouse has been eliminated.
บ๊ายบายมิซ่าเปิดเป็นโกโก้คันนะ
ไม่ทันแล้วลูก
ทำไมไม่ช่วยตอนที่เขาไม่ยังไม่จุดวะ
นี่หว่า ผมนึกว่ามิซ่า
ช่วยไม่ได้